ครับสวัสดีครับนักผจญภัยทุกท่านนะฮะหรือว่าเหล่าฮีโร่ทั้งหลายนะฮะวันนี้นะครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมeieikoคาสกิคนเดิมคนนี้สำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะมาสุ่มกระบองเหล็กเลยฮะหรือว่า Metal Bat นั่นเองนะครับผมดูซิว่าเราจะได้หรือไม่นั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าได้ชัวร์อยู่แล้วครับผมจะเอาการันตีนะฮะ180ใบไปเลยนะฮะตอนนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ194ใบแต่เอาแค่180ใบเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปลุยนะครับสำหรับ10ใบแรกแต่ก่อนที่จะดูนะฮะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยนะครับ ไปเลย10ใบแรก go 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 กดข้ามเลยครับผมไปอย่างรวดเร็วแล้วก็ทำตัวละครอย่าง Metal Bat ให้ขึ้นนะฮะไม่รู้กี่ดาวนะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันไปต่อลุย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 ข้ามไป ดูซิดูซิทองจะออกสักอันไหมไม่มีเลยนะฮะ ไปฮะกดข้ามอีกลุยลุยฮะตอนนี้ไปแล้วถึง30ใบทองไม่ออกสักอัน กดข้ามไป โอ้ยแม่เจ้าโว้ยให้ตายเธอ กดต่อยาวไปดูซิออกหรือไม่ ลุ้นกว่าอีกนะฮะไปครับ50ใบแล้วนะฮะ50หรือ60ใบแล้วก็ไม่รู้ ออกมาเถอะโอ้แม่เจ้า โอ้โหเดี๋ยวผมลุ้นสักนิดนึงนะฮะเดี๋ยว ลุ้นสักนิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่ได้ลุ้นนะครับ ไปเตรียมตัวกดแล้วก็ต่อยสำหรับตัวละครอย่างไซตามะ สาดเปิดเข้าไปหนึ่งทีโอ้ยทองมาเลยฮะ ทองมาหนึ่งอันนะครับแต่ว่าไม่รู้ได้อะไรเฮ้ย จุกรูกลุ่ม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 เฮ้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 ได้มาอันหนึ่งครับแต่ว่าผมจะเอา180ใบอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีตัวละคร Metal Bat นะฮะผมยังไงผมก็ต้องหาตัวละคร Metal Bat ให้ได้นะครับผมไม่งั้นเปิดไม่ได้นะฮะโอ้โหได้ลูกแก้วมาก็จริงนะฮะแต่ว่าไม่มีตัวละคร Metal Bat ก็ทำอะไรไม่ได้ฮะแต่เราดูก่อนตอนนี้เราเดินทางมา70ใบนะฮะ70ใบได้เร็วมากได้เร็วมากจริงๆนะฮะเดี๋ยวเรากดต่อนะครับผมหาไปเรื่อยๆนะฮะ เอาอีก โอ้ไม่ว่าจะระดับอสูรหรือมังกรฉันก็ไม่กลัว Metal Bat มาเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปดูการเปิดดีกว่าเนาะไปดูเปิดดีกว่านะโอ้โหเปิดแบบเขาเรียกอะไรอะเปิดสัมพันธ์เยอะมากนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปดูก่อนนะครับว่าผมได้อะไรแล้วบ้างนะครับผมนะนี่รับของรางวัลก่อนนะฮะ ป้าบ ป้าบ ป้าบโอ้โห โอเค ได้ลูกแก้วอีกอันหนึ่งใช่ไหมโอเคครับเดี๋ยวเราไปกดยาวๆให้ครบ180ใบเลยดีกว่าดูซิว่าจะออกลูกแก้วอีกหนึ่งลูกแก้วหรือเปล่าถ้าได้อีกหนึ่งลูกแก้วนี่คือค่อนข้างดีมากๆนะแต่ผมคิดว่าน่าจะออกยากมากๆเลยนะครับผมไปลุยกันต่อบึบ ข้าม ได้หรือไม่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 มีฮะไปฮะต่อครับใบที่90แล้วนะฮะ ต่อยไปครับสำหรับไซตามะหมัดกระโดดซัดแล้วก็ต่อยพิฆาตไปอีกหนึ่งที่ใส่อุกกาบาต ยัดเข้าไปของทองไม่มีฮะแล้วก็กดข้ามไปหูกดข้ามไม่ทันด้วย <laughs> ไปครับลุยต่อครับลุยต่อ100ใบ110ใบมันที่เรียบร้อยนะครับผมไปฮะ กดข้ามไปเลยไม่ต้องลุ้นมากมายครับเราได้ลูกแก้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปครับยาวๆไปไปฮะไปฮะไปฮะโอ้โห ไม่มีเลยไปฮะ อ่ะโอ้โอ้ยโอเคครับ ได้หินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะกดให้ครบ180ใบนะฮะเรายังเหลืออีกประมาณ50ครั้งนะครับไป ครั้งที่หนึ่ง ดูซิว่าจะออกลูกแก้วหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าออกแล้วนะครับ ถ้าออกมานี่คือแบบโคตรสุดอะ <laughs> แบบดวงจัดๆนะฮะ ตอนนี้เราจะเอาแค่เศษอย่างเดียวเลยนะครับผมไป ปึ๊บปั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 บ เออจริงๆเราก็หยุดก็ได้นี่หว่า โอเคผมตัดสินใจว่าจะหยุดดีกว่านะครับผมแล้วก็ไปเปิดตัวละครดีกว่านะครับผมคิดว่าน่าจะได้แล้วนะเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาให้ครบเพราะว่าเดี๋ยวมันยังขาดเศษหินนะครับ ผมดูก่อนว่าหินตอนนี้มันได้เท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับหินฮีโร่หินฮีโร่ของผมมีแค่3นะฮะมันยังไงก็ต้องเปิด4อันยังไงก็ต้องเอาการันตีนะครับผมอีก20ใบ นะฮะไม่งั้นเปิดไม่ได้โอเคลุยกันต่อ20ใบนะฮะไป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  แล้วก็เตรียมตัวใส่ตามมาหมัดถล่ม อุกกาบาต ซัดเข้าไปหมัดนี้ให้เพื่อคุณ ของทองมาฮะดูสิว่าจะได้อะไรได้เศษฮีโร่มาหรือเปล่าโอ้โห แม้ว่าจะระเบิดอสูรแบบไหนนะฮะ มังกร กระหน่ำพิโรธบับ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  ได้เมทัลบัต2ตัวเลยนะครับผมโอ้โห แสดงว่าเมทัลแบทผมคิดว่าน่าจะทำขึ้น3ดาวได้นะฮะแล้วก็ไปทำในส่วนของเมทัลแบท SSR บวกนะครับก็จะเป็นในส่วนของน่าจะได้สัก4ดาวนะคาดว่านะครับผมน่าจะขึ้นแค่4ดาวนะฮะแล้วก็อัดซัดเข้าไป กดข้ามไปเลยครับกดข้ามกดข้ามกดข้าม เรียบร้อยการันตี180ใบครับผมแน่เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยนะฮะสำหรับ ตัวละครฮีโร่ปลุกตื่นแต่ต้องเปิดนี้ก่อนฮะแล้วก็ไปในส่วนของรับของรางวัลการันตีครับผมเรียบร้อย มีลูกแก้วอยู่2ใบนะฮะ ถ้าได้อีกอันหนึ่งนี่โคตรสุดเลยนะครับผมแต่ว่าไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราไปเปิดกระบองเหล็กดีกว่านะฮะเป็น SSR บวกโอ้โหต้องกดอัญเชิญตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะกดง่ายกว่านะ ไปฮะเปิด ไปฮะ เปิด แล้วก็เปิดอีกอันหนึ่ง เปิดแล้วก็ปลุกตื่นตัวละครอย่างเมทัลแบทซัดเข้าไป เมื่อมาวับวับวับ เรียบร้อยชูโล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 โห โคตรสุดโอ้โหเมทัลแบท2ดาวนะครับเรียบร้อยนะฮะตอนนี้เปิดแล้วฮะแล้วก็ไปสู่เมทัลแบทนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวผมเอาตัวละครเมทัลแบทนะครับไปเข้าในศูนย์การฝึกนะฮะแล้วก็มาดูกันนะครับว่าเมทัลแบทจะค่าพลังเท่าไหร่นะครับผมเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัวละครเมทัลแบทนะครับผมนี่ผมใส่มาเรียบร้อยนะครับพลัง อยู่ที่เขาเรียกอะไร1,800,000นะฮะโอ้โหถือว่าน้อยมากนะครับเดี๋ยวเราไปอัพนู่นนี่นั่นนะฮะเสร็จให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมเตรียมรับชมนะฮะว่าตัวละครเมทัลแบทนะครับค่าพลังของผมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ
A few moments later.
โอเคครับเรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวละครอย่างเมทัลแบทของผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับเมทัลแบทนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันค่าพลังอยู่ที่ 4,700,000ครับผมเดี๋ยวผมต้องไปฝึกทักษะอีกค่อนข้างเยอะแยะมากมายนะฮะโอ้โหในการอัพนะครับผมก็ยังมีเวลาเหลือๆนะฮะในการฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้นะฮะเดี๋ยวมาดูค่าพลังโจมตีนะฮะอยู่ที่ 800,000นะฮะความเร็วอยู่ที่500นะครับ HP อยู่ที่ 2,100,000นะครับผมสำหรับอัตรา critical นะฮะอยู่ที่ 71% นะฮะสำหรับเซตนะฮะในการใช้นะครับของตัวละครอย่างเมทัลแบทของผมนะฮะเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับผมจะมีในส่วนของไอเทมเฉพาะนะฮะ2ดาวนะฮะเดี๋ยวคาดว่าจะมา3ดาวนะฮะน่าจะวันที่7นี้นะครับขาดการ rate up ดาวอีก2ใบนั่นเองนะครับในส่วนของตราระดับนะฮะก็4ดาวไปเลยครับอาวุธนะฮะก็ใส่เซตป่าเถื่อนนะฮะครบเซตนะครับผมในส่วนการ์ด buff ก็นี่ฮะเซตโจมตีนะครับ damage bonus 3แถวโจมตีอีก2แถวนะครับในส่วนของอาวุธนะฮะก็อัตรา critical ยัดเข้าไปเลยครับ 12% นะฮะ3แถวโจมตีอีก 1,800 แล้วก็ลดป้องกันนะฮะอีก 1,800 นะครับในส่วนของพลังโจมตีนะฮะในส่วนของการ์ดนะครับผมก็จะมีพลังโจมตี3แถวลดป้องกัน 1,200 นะฮะแล้วก็เพิ่มค่า HP อีก 3,600 นั่นเองนะครับนี่นะฮะก็คือทั้งหมดของตัวละครอย่างเมทัลแบทนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ